ท่านผู้ชม เราก็กลับฐานนะครับ กลับไปที่ยานแม่ของเรา ผมอยากจะ แสดงความยินดีกับผู้การสโตนนะครับที่สามารถช่วยได้ ตอนนี้เนี่ยเรา ได้เปรียบพวกมันอยู่นะครับแต่ว่าภารกิจของเราวันนี้เราต้องไป จัดการกับ เรือเสบียงของศัตรูนะครับเรือขนอาวุธของศัตรูซึ่งในนั้นเนี่ยมี Three Nitro Unit ของพวกเรา Three Nitro หุ่นไนโตของเรา3ตัวจะไปบุกนะครับในนั้นเนี่ยมีอาวุธของมันคือมีตอร์ปิโด100ลูกมีหุ่นรบสารพัดเนี่ย สรุปแล้วเราจะบุก3ตัว นี่ฝ่ายเรา3ตัวจะไปบุก ยานแม่ของมันนะยานแม่ขนอาวุธของมันนะครับ ภารกิจที่2 boarding party ก็คือ ขึ้นยานไปถล่มมันนะฮะ ขอโชคดีสโตนเราคือ Lieutenant สโตนก็คือเป็น Lieutenant เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าร้อยตรีหรือเปล่านะครับแต่ว่าชื่อว่าสโตนนั่นเองเนี่ย พระเอกของเรา ใครรู้จักว่ายศอะไรยังไงเป็นภาษาไทยนี่คือช่วยบอกหน่อยฮะพันตรีร้อยตรีอะไรหรือเปล่า Lieutenant เนี่ย ร้อยตรีใช่ไหมครับร้อยตรี คิดดู ฝ่ายพวกเราเก่งไม่เก่งอ่ะพวกมันทั้งฐานเนี่ยมากัน3คน ผมไม่รู้อีก2คนอยู่ไหนนะครับ เฮ้ย พยาบาล อันนี้ที่ drop ของนะครับไอ้เลื่อนๆเมื่อกี้ วันดีคืนดีมันจะ drop ของลงมานะครับ ด่านนี้คงจะ โหดแน่ๆ โอ้ยไปเอาไงวะเนี่ยต้องเอา missile มานะฮะไอ้ missile หัวรบนิวเคลียร์100ลูกเนี่ยที่มันว่าเนี่ยที่ผู้การของเราว่าเนี่ยโอ๊ย เราต้องเอา missile ถึงจะทำลายได้นะครับปืนธรรมดาเราทำลายไม่ได้ แสบจริงๆไอ้พวกนี้ หลอกล่อให้มันยิงก็ได้ เราไม่สนนะฮะเราไปทำภารกิจอย่างเดียว โอ้ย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 โอ้โหโดนบอมโดนลูกไอ้ระเบิดลอยได้ของมันอ่ะเก่าเลย แย่แล้วสิ คุณเบนบอกว่าอีก10 นาที 3 ทุ่มครึ่งครับ ผมต้องทำเวลาให้ผ่านด่านภายใน10 นาที เหมือนมีระเบิด ถอยหลังนับเวลาอยู่ ฐานจะระเบิดไปอีก10 นาทีนะครับ เฮ้ยเปลี่ยนหุ่นละเอ้ย โอ้โห คือ continue เกมนี้มันมีจำกัด5 ครั้งเนี่ยสวัสดีคุณโนไอค์นะครับ มันมี continue มันมีจำกัด5 ครั้งแล้วทีเนี้ย ด่านแรกๆอ่ะเราต้องไม่ตายถ้าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า คือมันมีแค่5 ครั้งท่านผู้ชมเข้าใจไง มันควรจะเก็บไว้ตายด่านหลังๆแล้วผมมาตายแบบ โอ้ตายแบบซื่อบื้อมากเลยด่าตัวเองหน่อย เจอโซ่หวดตายเลย เอาไงเดี๋ยวเนี่ย continue ก็ continue วะ โชคดี Agent Stone ไป ใจร้อนไม่ได้เกมนี้ ครับกินเผื่อผมด้วยครับคุณ AI คุณ AI ขอตัวไปกินข้าวนะ ตายต้องเริ่มใหม่เลยเหรอครับก็เริ่มด่านนั้นใหม่อะครับ <laughs> เริ่มใหม่ไหมเริ่มใหม่ภารกิจนั้นนะครับ เกมนี้ผมจำได้ว่าไม่น่าจะมีครึ่งด่านนะครับ โอ้ยมีที่เปลี่ยนหุ่นตรงนี้ เดี๋ยว เราเอาหุ่นมาจอดไว้ตรงนี้ เพราะว่าถ้าหุ่นอยู่ที่พื้นเนี่ยมันมีโอกาสที่นักบินศัตรูมาขับได้นะครับเราต้องไปจอดที่ที่แบบคนเดินไม่ถึงว่างั้นน่ะ บนฟ้าบนอากาศก็ว่ากันไป เนี่ยไอเนี่ยตัวร้ายเลยไอเนี่ย เมื่อกี้หุ่นจะพังเพราะมันนี่แหละ ไป โอ้ย ไอ้นี่ทำแสบไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวไปฆ่ามันก่อน ตัวไหนวะไม่ใช่นี่วะไอ้ตัวโซ่อะ มา นี่ไงโอ้ยศัตรูมันมาขับได้แล้ว ดาบเลเซอร์กับโซ่มาดวลกัน นักวิทยาศาสตร์ของศัตรูใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้เรา ต้องเคลียร์ศัตรูก่อนนะครับเพราะตรงนี้เนี่ย เราต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปบังคับ ที่หัวเรือมันนะครับหัวยานของมัน เพราะเราต้องยึดยานมันตอนนี้เรามายึดยานหุ้ยระเบิด ไอ้ที่นับถอยหลังคือ เลือดของผมนะครับนับถอยหลังนะฮะ